ถนนสวยมากเลยอะ ป่ายาง
นี่ไง ใช่วะ
นี่เดี๋ยวนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวว่า
นั่นแหละเมื่อกี้นั่นแหละ
เออ
แล้วตัวเองปิดไอ้นี้ทำไมเร็วจังอะ
เอา ปุ๊บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไหนว่ายศว่ากินแค่ถึง6
อุ้ยเรามาบุก
ทุ่ม
บออย่าไปเกี่ยวแต่ยศ
เมาบ่ยศเมาบ่
นี่เรามาบุกนี่
เห็นไหม
แล้วทำไมพี่จับได้อะ
เอาก็จับหางมันเนาะ
เนาะ
หางมันที่ไหนอะ
บ่าวอุดร
หางหนู
เราอยู่ที่
<laughs> นี่พี่น้องดูครับเบิ้งเอาพี่น้อง
นี่
อันนี้ไซส์
เอ้ย
โลครึ่งโลห้า
ตัวอย่างใหญ่เลย
อันนี้คือ
ใช่ครับ
ส่งด้วยเหรอ
หนู ส่งด้วย
ส่งนี่ส่งเป็นๆหรือว่าตาย
ส่งเป็นตายครับเดี๋ยวให้ดูที่ชำแหละ
มัน
ส่งเป็นตาย
แล้ว ส่งชำแหละ
ทำแล้วแบบทำให้
ชำแหละแล้ว
ทำให้เรียบร้อย
แล้ว
ใช่แล้ว
แช่เย็นด้วย
แช่เย็นด้วย
โอ้
นี่ใครชอบกินใครชอบ
พัสดุคือส่งที่นี่เลย
ใครชอบกินหนูเหมือนสาวเอนี่สาวเอชอบกินหนูเด้อนี่เด้อ
คือแต่ก่อนเนี่ย มัน คนละบริบทหนึ่งคือแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้อยู่นี่
อืม
แต่ก่อนทำพัสดุอยู่ในเมือง มันช่วงโควิดเลยเอาไงว่าเจ๊งอ่ะก็เลยออกมาก็มันไม่มีทำอะไรเราก็มาใส่นี่เลย
อ๋อประตูใช่ไหม
ใช่ประตู
ก็ทำที่บ้านส่งที่บ้านเลยเดี๋ยวอยู่ในเมืองเราก็ต้องเช่าที่เนาะพี่ประมาณนี้
เช่าที่มัน คือค่าพัสดุมัน5 บาท10 บาทไม่มันได้แค่ค่าเช่า
เออถูก
แล้วก็มาทำที่นี่
พอแบบสถานการณ์โควิดเราก็ต้องพลิกผันเข้า
แล้วเราก็รับส่งพัสดุด้วยบอก
ใช่พลิกผันออกมา
มา
ตอนนี้เราก็เป็น drop off เอา drop off เอาแต่ก่อนต้อง
ส่งของตัวเอง
drop off เราคืออะไรคะ drop off
drop off คือ เรา
จุดส่งสินค้าแล้วก็
ใช่
เราก็จะมีรถสินค้ามารับอะค่ะ
มารับที่นี่ไง
อ๋อ
ใช่
อ๋อก็คือเป็นจุดส่งอันนี้แล้วก็คนมารับ
ใช่เพราะ เราส่งประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เราเน้นส่งของเราแรกๆอะทีนี้แถวนี้เขาก็เลยมาฝากส่งด้วย
อืม
อืมก็ได้ไปเลย
ก็เลยทำเป็น drop off ค่ะ
เดี๋ยวให้ไปดูตัวเล็ก
หนูพุก
ดูลูกมัน
หนูพุกใหญ่
ดูลูกมันดูลูก
ไอ้นี้ FC ใครที่อยากกิน
นี่ลูก
กินหนู
นี่ลูก มาดูลูกมัน
อุ้ยเราส่งแล้วเวลาพี่ส่งอะคะ
ฮะ
ส่งแบบกี่วันนานไหม
ส่ง
ส่งเย็นบอกห้องตู้เย็นอย่างงี้
การันตีความสด
ใช่ส่งห้องเย็น
อืม
มันแล้วแต่ที่พื้นที่ถ้าอย่างอยู่บ้านพี่อย่างเงี้ยมันอาจจะประมาณ4 วัน
สุรินทร์นะ สี่วันเลยเหรอไม่ถึง
ก็ประมาณตีไปนี่ลูกมันดูลูกเอามีกล้องถึงไหมนี่ลูกมันลูกเล็ก
อุ้ย
เฮ้ยเอ้ยชัดเลยชัดเลยเห็นอยู่
ลูกหนู
อย่าใกล้มากด้วยพี่ <laughs> มีแม่มันนี่ลูก
อุ้ยมีแม่มันอยู่
แม่มันที่ไหน
แม่หนู
แม่หนู
นี่เห็นไหมเห็นไหม
กี่ตัวคะน่ะ
น่าจะเดี๋ยวดูก่อนมันเพิ่งคลอดได้5ตัว
อันนี้คลอดได้กี่วันแล้วคะ
อันนี้เลี้ยงแค่ในตรงนี้เหรอ
ตัวนี้ได้ประมาณ3วัน
แล้ว
อ๋อได้
มันยัง
ที่อื่น
ประมาณ 3
ไม่ดำ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ถ้าอาทิตย์หนึ่งจะดำแล้ว
วัน
เป็นลูกฟาร์มค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อลูกฟาร์ม
ใช่ค่ะ
คืนนี้แม่ฟาร์มอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
แม่ฟาร์ม
ตัวแม่อยู่นี่
แม่
โอ้ตัวแม่
แสดงว่าขายแม่พันธุ์ด้วยแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูหนูขุนทีนี้มาคราวนี้
หนูขุนก็มี
เป็นยังไงอีก
หนูขุนก็คือหนู
หนูก็ไม่รู้จักได้หนูกินแต่หนูแหละแต่หนูก็ไม่รู้หรอกมีหนูขุนหนูอะไร
ขุนก็คือหนูที่เราเอามาเยอะๆเรามา
เหมือนวัวขุนอย่างนั้นแหละ
เราเอามารวมกันไว้อะพี่
เดี๋ยว เราไปดูหนูกัน
มันก็จะเยอะเห็นไหม
โอ้ย
นี่มันจะเยอะ
โอ้เยอะมากเลย
นี่พี่ทางนี้
แต่ก็ทำวิ่งใส่กันเนาะโอ้โห
นี่
นี่ไง
จะเยอะ เห็นบ่
อืม แล้วทำไมอยู่เยอะมันไม่แย่งไม่เบียดกันบ่คะ
เราเลี้ยงเขามาแต่เด็กพี่เขาก็รวมกันได้
อ๋อหลายตัวเลยแต่มันก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนาะ
ใช่
เอ้า วิ่งไปวิ่งมาตัวเนาะ
ไม่มันแบบว่ากระทำโอ่งไอ้ถังอ่ะท่อน่ะสองอันใส่กันไงมันก็เลยจะแบบ
ทางนู้นเลยไป
หนูเด้อหนูใครสนใจนะคะทักได้นะคะ
คนที่ชอบกินอ่ะ
ทักมาหาสาวเอก็ได้สาวเอชอบไงนี่ในเพจสาวเอแหละ
ใช่ใช่ ได้
สาวเอชอบกินนี่แหละจะสั่งประจำเลยซะมั้ง
อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม300กว่าบ่อ ลูกฟาร์ม 400กว่า
อืม โอ
อันนี้เราจะมีหน้าที่หลักๆคือ
้
เรามีหน้าที่ ขุนหนูพ่อแม่พันธุ์ส่งลูกฟาร์ม แล้วลูกฟาร์มก็ส่ง
อืม
อ๋อ
หนูเนื้อมาให้เรา
จับให้เรา
ชำแหละ มันจะมี2แบบถ้าอยู่ไกลก็เขาก็ชำแหละส่งมา ถ้าอยู่ใกล้ก็คือเราไปจับ
ชำแหละเองเลย
เขาชำแหละเราต้องไปสอนวิธีชำแหละให้เขา
อ๋อ
ใส่อีเทียนน่ะ
ใช่ใช่
ใส่จุ่มเทียนแล้วก็ออกมาเละๆนั่นน่ะที่หนูเคยเห็นน่ะ
ครับ ถ้าลูกฟาร์มมาเยอะนี่ก็คือเราจะ ชำแหละเสร็จเราก็มานี่
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
เราก็จะมา ซีนมาอะไร
นี่
ตรงนี้
มาชำแหละเสร็จมาซีนแล้วก็มาฟิตไว้
ตรงนี้ก็ เป็นตู้ ใช่ตู้นี่ตู้ฟิตไว้
อืม
ตัวนี้พี่
อ๋อแพ็คอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันก็เหมือนฟิตแข็งพวกอาหารแช่แข็งเนาะมันก็สดนะพวกนี้น่ะมันสดนะ
ใช่ เห็นไหม
เนี่ยอ๋อ
นี่แหละ
อย่างเงี้ยใช่พอฟิตแล้วจริงๆส่งอ่ะ2-3วันมันก็ยังอยู่ได้มันอยู่ได้แบบนี้3 วันมันก็ยังได้เนี่ย
สามารถ อันนี้คือ ถ้ายังเป็นอยู่แบบซีนแบบสูญญากาศแบบนี้อยู่ได้18เดือน
โอ้
ใช่ครับแบบคือไม่ได้แกะไม่อะไรนะอยู่อย่างเงี้ย
18 เดือนเลย
ไม่มีลมเข้าอะไรเงี้ยอยู่ได้18 เดือนเนื้อก็ยังดีอยู่เหมือนเดิม
อืมห้ามโจะ
ห้ามเจาะ
ใช่ไม่ให้ลมเข้า
ถึงจะเจาะแต่ก็ซีลไว้เหมือนเดิมอย่างนี้
มันก็ยังอยู่ได้
ใช่ใช่
อืมถุงนี้เท่าไหร่คะเนี่ยโลหรือเท่าไหร่นี่เกินเลย
ถุงละโลครับ
อันนี้ถุงละโลเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ใช่
เฮ้ยเหมือนจะเยอะนะ
นี่ อันนี้คือเราแยกออก
แยกออกมัน
เพื่อว่าลมมันเข้า
อ๋อเพราะว่าลมมันเข้า
ใช่ค่ะต้องเข้าอยู่
อืม
มันเข้า อันนี้คือถุงละโลโลละ200
อืม ถือว่าถูกนะ
ใช่ใช่
200หนูว่าตอนนั้นแถวบ้านหนูเขายังขายโล 250 ด้วยซ้ำมั้ง
โลละ 200แต่ที่บ้านผมก็ขายโลละ10 ขีด
อืมเออจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย เออเอาซะแม่เอาซะแม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน
่
อันนี้เราจะทำไปเลยเรามีปลาร้าด้วยอันนี้เราขายส่ง
แล้ว
ปลาร้ามันจะเป็นถุง โลละ40 บาท60 บาทเขาจะไปขาย50 60 70อันนี้ก็จะเป็นขวด
อันนี้คือราคาส่ง
อัน ราคาส่งอันนี้ราคาขายปลีก
อันนี้ อ๋อ
ตอนนี้ถ้าขวดปลีกแต่ว่านี่ขวด
อันนี้คือส่งอันนี้
อันนี้ส่งเหมือนกัน
แล้วอันนี้ส่งอันนี้คือส่งใช่ไหมคะ200 ซื้อเท่าไหร่ก็คือส่งราคานี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ส่ง ใช่ใช่ราคานี้
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแล้วแต่คุณจะไปขายเอา
อ๋อ
เขาจะไปขายสมมุติว่า3
คราวนี้ก็ถ้าสมมติอ๋อ
ตัวโลเขาซื้อไปโลละ200อันนี้ไม่เคยบอกใครนะ
จ้ะ
เขาเอาไปโล200เขาไปขายตัวละ150 บาทหรือ20
20
บาท
อ่าใช่เขาขายแยกถูก
เขาก็ได้กำไร
อืม
ขายแยกเป็นตัว
150 บาทแล้ว
ใช่ใช่
ก็แล้วแต่เนาะการค้า
ประมาณ ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
การขายมันก็ต้องเอากำไรถ้าเขาไม่เอากำไรก็ไม่ต้องขาย
ใช่ค่ะ
ไม่คือเราให้
อื ม
เราเป็นเหมือนว่าใช่เขา
เขาได้เราอยู่ได้เออบ้างแบ่งกันเนาะนิดหน่อยเราเป็น
เราเป็นเขาเรียกว่าเราเป็น จุดชำแหละหนูส่งดีกว่าใช่ใช่
อื ม
นี่ก็ปลาร้าเดี๋ยว
ปลาร้าทำเองเหรอคะ
ปลาร้า ทำเองไม่ได้ทำเองก็คือสั่งผลิตเองเหมือนกัน
อ๋อก็สั่งผลิตเอง
ใช่เดี๋ยวจะให้เอาไปให้ชิม
นี่มีปลาร้าด้วยนะคะมีหนูด้วยมีปลาร้าด้วย
นะ
ปลาร้านี่มันเป็นทำไมมันมีสีเขียวกับสีแดง
อืม งูเหรอ
สีเขียวคือต้นตำรับ
อุปกรณ์
เอาทำอะไรคะ
อุปกรณ์ทำฉาก
อ๋อหนูนึกว่าเอามาหลอก
สีเขียว
บางทีไม่บางทีตกใจเอง
วางไว้ เออนั่นแหละหนูก็แบบบางทีนึกว่าเอามาเหมือนอะไรนะที่เขา อะไรนะเขาบอกว่าถ้าเอานกเอ้ยเราเอาเสือหรือเอาอะไรวางไว้ข้างบนแล้วนกมันจะไม่มาหรืออะไรหนูก็เลยคิดว่าเอามาตั้งไว้เพื่อไม่ให้เพื่ออะไรมัน
ทำเวลาทำคลิปอะค่ะ อ๋อ
อันนี้ตั้งแต่รุ่น
กลัวหรือเปล่าหนูก็เลยแบบว่า
เวลาเราทำคลิปตลกคลิปอะไรอย่าง
ที่เรา
อ๋
พ่อแม่ก็ผลิตเป็นเพื่อนกัน
เงี้ยค่ะ
อค่ะ
เหมือนพี่กับผม
นี่
ก็
ก็เป็นอุปกรณ์เข้าฉากนะคะ
ใช่ค่ะ
เอางี้แต่ก่อนไม่ขึ้น
แต่เห็นเองก็ยังกลัวนะเนี่ยพออย่างถ้าเราลืมไงลืมใช่ไหมคะแล้วก็แบบมา
บางวันก็ตกใจ เมื่อคืนนี้เดินมาลูกโยนแถวนี้ตกใจร้องกรีดกัน
ก็เลยร่วมกันเป็นตลาด
นึกว่าของจริง
ประมาณนี้
ปลาร้าอุดร
ปลาร้าอุดร อันนี้ต้นตำรับอันนี้คือสูตรนัวทุกเมนูเลย
อันนี้ปลาร้า <coughs> อันนี้ปลาร้าปลาร้า
เอาอย่างนี้ ในมาเดี๋ยวหนูไม่ได้ทำตำส้มตำให้แกทาน มีเครื่องอยู่เนาะ ส้มตำ
ยังไม่มีนะ
มีมะเขืออยู่
มีมะเขือเทศอย่างเดียวกับมะละกอได้อยู่เนาะ
เออได้ ได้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 
ได้อยู่เนาะ
โอ้ยเราง่ายๆนั่นแหละดีไม่ดีมะเขือเทศไม่ได้กินดอก
ได้อยู่เนาะ ไม่ได้ว่าเนาะเพราะเครื่องมันไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> ดีไม่ดีมะเขือเทศก็ไม่ได้กินดอก
อ่าเดี๋ยวจะให้ชิม
อ้าวใช่ไหมใช่เมื่อกี้
ปลาร้า กินอยู่ไหม
ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้เลย
กิน
อืม จัดเลยจัดเลย เดี๋ยวตำให้กินเลยแต่หนูก็ไม่ทัน
จ้ะ
หนูก็ไม่ทัน
เดี๋ยวหนูเอาไปย่างเองที่บ้าน
อ่า
ไม่อันนี้ตั้งใจมาซื้อด้วยแหละเอาไปกินด้วยไปไว้กินด้วยหนูกิน
รีวิวรีวิว รีวิว
ก็เราก็อัดใส่
ก็นี่ไงแบบนี้ไงไปเดี๋ยวไปซื้อถังโฟมแค่นั้นเองลังโฟมนี่เอาน้ำไม่ได้เอากระติกมา